สวัสดีจ้าทุกคน พาเบิ่งหิมะ หิมะแรกของปีกำลังตก เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบิน แนมบ่เห็นเครื่องบินเลย ได้ยินแต่เสียง เสียงเครื่องบิน นี่อยู่บ่ไกลสนามบินนะจ๊ะนะ ตกแฮงเลยเนี่ย ตกแรงมาก เสียงดัง เสียงดังไกล เสียงเครื่องบิน เริ่มตกแล้ว นี่เวลา 17 นาฬิกานะเนี่ย 17 นาฬิกา เวลา 17 นาฬิกา มืดตึ๊ดตือ เบิ่งหิมะตกทุกคน ตกแรงอยู่เดะนี่